เปล่ายังไงเนี่ยรบกวนส่งมาบอกกันนิดนึงนะ
บอกกันนิด
อืม
จะได้รู้ว่าสัญญาณเราดีขึ้นบ้างหรือยัง
นึง ใช่
ครับ
ถ้ายังไม่ดีเนี่ยจะได้ไปด่ามันต่อ ได้มีเรื่องกันต่อสนุกดี
ใช่เพราะว่าคุณผู้ชมเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของช่องซุปเปอร์บันเทิงเหมือนกันเราต้องช่วยกันดูแลนิดนึง
ใช่ครับ เดี๋ยวช่วยกันดูนิดนึงเฉินหลงที่เล่นวิ่งสู้ฟัดใช่ไหมพี่จีนใช่ไหม
อืม ในซอง
ถ้าเฉินหลงเนี่ย เห็นน้องยูกิยิ้มก็สดชื่นอะไรครับคุณสัญชัยอะไรของคุณ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เห็นอภินันท์ยิ้มไม่สดชื่นไง
เอ้ยผมยิ้มผมมีเลสไน
โอ
<laughs> มีความในตลอดสวัสดีพี่จีนยูกิพี่นันพี่ต่อป่วยจริงหรืออยากป่วยจริงๆโทษถ้าไม่ป่วยจริงเนี่ย
้ ป่วยจริงๆ
บอกแล้วนะคือถ้าไม่
ต้องบอก
ถึงขั้นไม่หยุดหรอก
ก็
ใช่
พี่บอล
ไม่หยุดหรอก
ปกติแล้วเวลาที่เห็นพี่ต่อมานั่งเนี่ยหลายครั้งไม่สบายนะ
รอเล่ง
ล้อเล่น
<laughs>
เสียงไม่มีเลยโทรพี่ต่อฮัลโหล
ครับ
ไม่ไหวจริงๆวันนี้เขารายการไม่ได้ ป่วยไม่มีเสียง
ฮะ
นะครับป่วยจริงๆป่วยจริงย้ำอีกทีนะครับ
อ่า
4642200 ประเด็นของเราวันนี้ก็คือสถานที่ครับคุณคิดว่าสถานที่ไหนเนี่ยคุณอยากจะแนะนำให้เขาไปถ่ายหนังที่สุดจะบ้าน
ค่ะ อ่
อืม
คุณก็ได้สวยดีบรรยากาศดีวิ
า อ่า
ครับ
วดีอาหารอร่อยตัวแสดงบ้าบอคอแตกอะไรเอามา
ค่ะ หรือจะเป็นสถานที่
ครับ
เยอะๆใช่หรือว่าดูหนังแล้วรู้สึกว่าโอ้โหฉันเสียรู้
จากหนังที่อยากไปก็ได้
อืม
มันต้องไปเที่ยว
เออ
ซะแล้วเนี่ย
หรือถ้าคุณ
หรือรู้สึกว่า
สวยจังนะประทับใจ
ที่นั่นที่ไหนสวยๆแล้วน่าไปให้ไปถ่ายอะไรก็ได้บอกมาเลย
อื
เอาที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวดองกับสถานที่นะครับ
ม
ครับ
ส่งมา 4642200 รับรางวัลของเราที่เห็นอยู่ในรายการไปเลยนะครับ
เป็นเซตเลยนะ
หรือใครอยากจะเลือกรางวัลด้วยตัวคุณเองนะครับคืออยากได้มากละหมอนใบนี้เนี่ย <laughs> ไม่ได้นี่ซองครับซองปริศนาใบนี้เรา
เออ ฮะ
อืม
มีคำถามอยู่ว่าในนี้คือนักแสดงหนึ่งคน
อืม
นักแสดงซึ่งเป็นเขาเรียกเป็นไอดอลของ
ไอดอลของพี่ซันนี่
สุวรรณเมธานนท์นะครับ
อืม
ครับ
เขาชอบใครใบ้ก่อนเบรกนี้ว่าเป็นดาราแอคชั่นเบรกหน้าเดี๋ยวมาใบ้กันต่อนะครับพร้อมกับ
อืม แต่ส่งมาก่อนนะ
ส่งมาก่อนพร้อมกับหนัง
ถ้าไม่ส่งมาไม่ใบ้นะ
หนัง
<laughs> พร้อมกับหนังที่อภินันท์ไปดูมาในรอบสัปดาห์
พร้อมกับนางพี่นันไปดูมา
เออ
นะครับแล้วเราจะได้มาเถียงกันว่าตกลงเนี่ยมันสนุกจริงไหม
ครับ
ควรไปดูไหมควรจะเสียค่า
อืม
เลือดสาดแน่ๆค่ะช่วงหน้าค่ะ
ตั๋วไหมนะครับ ขอ ตอนนี้พักสักครู่ครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมภาพที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อกี้นะคะจะเป็นมวยคู่เด็ดของเราในวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปเข้ายกที่หนึ่งกันเลยดีกว่า
นี่ไทยไฟจะบ้าเหรอ
ปึ้ง
อะไรเนี่ย
เออ
อภินันท์คุณหน้านวลมากเลยรูปเมื่อกี้เนี่ย
นะ
ฮะแล้วทำไมอ่ะตอนนี้ก็ยังนวลอยู่นะ
หน้าผ่องมากเลยรูปเมื่อกี้เนี่ย
นักฆ่าหน้าหยกนี่
นี่เดี๋ยววันนี้เราจะดูกันว่าใครจะโดนเจียนกันแน่
เอาวันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องชัมบาล่า
บาร่า
ครับ
นะครับใครดูมา
นั่นเองค่ะ
อืม
แล้วเนี่ยรีบส่งความคิดเห็นเข้ามาก่อนก็ได้ว่าชอบไม่ชอบยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวมาฟังเราวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับ
แต่ห้าม spoil นะ
ไม่ spoil นะ 4642200 นะครับรวมถึงประเด็นของเราวันนี้ด้วยไอ้เรื่องสถานที่นั่นแหละคุณคิด
ห้าม spoil นะ
อ่าฮะ
ว่าสถานที่ไหนเหมาะที่จะไปถ่ายหนังหรือว่าดูหนังเรื่องไหนแล้วประทับใจสถานที่ที่สุดนะครับส่งมาบอกกันหน่อยพูดคุยกันหน่อยนะครับ 4642200 รวมทั้งทายด้วยทาย
ครับ อืม ครับ มาเลยมาเลย
นี
ไป
อื
ในซองใบนี้ใครคือนักแสดงที่เป็นไอดอลของซันนี่สุวรรณเมธานนท์นะครับ
ใช่
ครับ
ดาราแอคชั่นซึ่งอยู่ในซองใบนี้
เลย เราไม่เพิ่มสักหน่อยไหมก่อนจะเข้าสกู๊ปของเรา
ยังยัง
ได้ ใบเพิ่มอีก
เอาเลย
อ่ะ
หนึ่งคำครับคำใบ้ที่เพิ่มมาก็คือเขาเคยรับบทบาทเป็น บุคคลสำคัญ ที่มีชีวิตอยู่จริง
โอ้
นั่นแหละนั่นแหละ ง่ายเลยทีเนี้ยคุณคิดว่าอาโนเคยเล่นไหมไอที Terminator แลมโบ้นี่มีอยู่จริงไหมอย่างเงี้ยลองคิดดูแล้วกันนะครับลองคิดดูแล้วกันว่ามีอยู่จริงไหมอาโนไอคนเหล็กอะT8
แลมโบ้ เออ
ที 800ที800
T800 มีตัวตนอยู่จริงไหม
อ่า
ลองทายกันดูแล้วกันนะครับแต่ช่วงนี้เรามีหนังที่พี่นายไปดูมาในรอบสัปดาห์นี้เป็นเรื่องอะไรไปชมพร้อมกันในช่วงนี้ครับ
อ่า ครับ
Now Showing ครับ ดราม่าเลยอะพอความเป็นดราม่ามันจัดขนาดนั้นแล้วเนี่ย ผมว่าใครดูแล้วอินแล้วคล้อยตามกับเรื่องนะ ลืม road movie ลืมวิวทิเบตลืมทุกอย่างหมดเพราะว่า มันต้องไปคอยจดจ่อกับปมของตัวละครแล้วก็วิธีการดำเนินเรื่องว่าเฮ้ยตกลงมันเกิดอะไรขึ้นความขัดแย้ง conflict ทั้งหลายที่อยู่ในเรื่องมันทำไมถึงเป็นอย่างนั้นทำไมถึงเป็นอย่างนี้แล้วความหมายที่แท้จริงของการเดินทางครั้งนี้คืออะไรถ้าจะต้องพูดเรื่องนี้เนี่ยผมว่ามันจะยิ่งทำให้หนังไม่ กลายเป็นทำให้หลายๆคนไม่อยากดูหนังเรื่องนี้ใช่ไหมเพราะว่าก่อนที่จะมาดูหนังเรื่องนี้เนี่ยคนที่ดูตัวอย่างมาเนี่ยจะต้องบอกว่าอยากจะดู road movie อยากจะดูพระเอกเล่นหนังอยากจะดูวิวสวยๆของทิเบตซึ่งไม่ได้บอกไม่มีนะเหมือนที่บอกไว้ครับมีแต่มันโดนหนังกลบซะสนิทเลยอ่ะผู้กำกับเลือกจะไม่กักกักว่ะคือเราเข้าใจว่า พอแกคิดประเด็นได้ว่าแกอยากจะเสนอเรื่องนี้เนี่ยแกมุ่งมาทางนี้ 100% เลยตัวหนังมันบอกอยู่แล้วอะว่าหนังมันค่อนข้างจะเป็นปลายเปิดอะเปิดให้คุณที่เป็นคนดูคิดต่อเอาเองว่าไอ้ความหมายจริงๆของการเดินทางครั้งนี้ของหนังที่ต้องการจะเล่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ไอ้วรรคสุดท้ายที่ต้องการสรุปเนี่ยมันน่าจะเป็นตัวของคนดูเองมากกว่าที่จะสรุปถ้าหนังที่มีโจทย์เกิดขึ้นในใจต้องการสร้างแรงบันดาลใจ ผมว่าอย่างน้อยๆหนังเรื่องนี้มันทำสำเร็จในขั้นหนึ่งว่ะคือ ผมว่ามันมีคนส่วนหนึ่งที่ได้รับมีแรงบันดาลใจจากเรื่องนี้ไม่ใช่แรงบันดาลใจเรื่องง่ายๆว่าดูแล้วอยากจะไปทิเบตนะแต่ ผมว่าหลายๆคนเดินออกมาจากโรงแล้วคิดตามหนังอะว่า ประเด็นที่หนังพูด เป็นยังไง แล้วตัวเราเองเป็นยังไงถ้ามันทำให้คนส่วนหนึ่งคิดอย่างนั้นได้แล้วเนี่ยอย่างน้อยหนังก็ประสบความสำเร็จนะผมชอบนะผมให้8คะแนน
อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปค่ะ ก็เป็นการการันตีจากมิสเตอร์การันตีของเรานั่นเองให้ไป
อ่า
เย่เย่
8แน่
ทั้งหมดเนี่ยมึงทำเพื่ออะไรวะ
ก็ชอบ
ก็ชอบอ่ะ
อ่า
เยอะมากเลยนะสำหรับหนังเรื่องชัมบาร่านั่นเอง
ใช่ครับภาพยนตร์เรื่องนี้ชัมบาล่านะครับผมไปดู
ครับ
ค่ะ
มาตอนรอบสื่อไปการันตีกับเขามาออกอากาศไปแล้วเ
อืม
อืม
มื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ครับ
อภินันท์ก็ไปดูมาแล้วเหมือนกัน
ไปดูมาแล้ว คุณไม่คุณชอบใช่ไหม
ผมชอบดิผมชอบ
ใช่ จิ
อืม
หนัง
นชอบ
message เขาออกจะน่าสนใจขนาดนั้นคุณว่าไงครับ
ค่ะ อ่า
ในความรู้สึกของผมนะ
ครับผม
คือผมดูด้วยอารมณ์ที่เขาเรียกอะไรเรื่อยๆเรียงๆมากเลย
อ่าฮะอ่าฮะ
คือผมไม่ค่อยสนุกอะพูดง่ายๆหนังไม่สนุกคือถ้าพูดถึงว่ามันเป็น road movie นะ
ครับ
มันเป็น road movie ที่ละเลยเรื่องราวระหว่างทาง
อ่าฮะอ่าฮะ
อืม
คือ road movie ที่ดีๆซึ่งเราเคยดูเนี่ย
ครับผม
มันจะต้องรู้มันจะจุกจิกระหว่างทางเยอะอะ
อ่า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 
ค่ะ
คือไม่ใช่มีคนสองคนทะเลาะกันไปตลอดทางไม่ใช่
ครับ
เหมือนอย่าง Sideways ฮะนึกถึง Sideways เนาะ
ครับผมไอ้นี่ไง
Sideways
road movie ที่จุกจิกไอ้ที่ลงไปภาคใต้กันน่ะ
เราสองสามโอเคเบตง
ไม่ใช่ไอ้นั่นไงที่หนังมีนางเอกยุอิทัตสึมิเลยนะ
อ๋อโอ้ยนั่นไม่ได้เรื่องนะ
อ๋อ รัก Love Summer รักตลอด
<laughs>
on the beach
เอ
อ่า
อตลอน on the beach
คือในความรู้สึกของเรา มันคล้ายๆกับ
ครับ
หนังมันพุ่งไปเมื่อกี้ที่คุณว่ามันพุ่งไปข้างหน้า
ค่ะ
อ่าฮะ
ก็จริงแต่มันพุ่งไปเหมือนมีพีระมิดอยู่
อ่า
อ่าฮะ
ข้างบนน่ะ
อ่าฮะ
อืม
แล้วมันเหมือนอะไรนะเหมือน The Sixth Sense นะฮะ
อ่าฮะ
ค่ะ
แต่ว่า The Sixth Sense เนี่ยระหว่างเรื่องราวมันหลอกล่อมันอะไรเราเยอะนะแล้วเราก็สนุกกับมันถึงแม้ว่าปลายมันจะมีอยู่นิดเดียว
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
ค่ะ
เรื่องนี้ก็เหมือนกัน มันก็เขาเรียกว่าให้รหัสในกับเราบางอย่างว่าเออมันมีปมอะไรบางอย่างไปตลอดทางแหละเพียงแต่
อ่าฮะ อ่าฮะ
ตัวสถานการณ์มันดูน้อยไปหน่อยนึง
คือเอาเข้าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ road movie ไงมันคือมันไม่ใช่
เออ
road movie คือ
อืม
เออ
ถ้ามันพยายามใช้วิธีการเล่าแบบที่อภินันท์บอกคือ
อืม
เล่ามีรายละเอียดระหว่างทางกันเนี่ย
อ่า อืม
มันถึงจะเป็น road movie เอ้ยเรื่องนี้มันก็ไม่ใช่ไงไม่ใช่
ครับ มันไม่ใช่ road movie แต่เขาบอกว่ามันคือ road movie ก็เลยแบบมันก็เลยเกิดการเปรียบเทียบขึ้นมาฮะคือไอ้ road movie เนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
มันสามารถตอบโจทย์ได้ระดับหนึ่งสำหรับชัมบาลาคือ
อ่าฮะ
ลักษณะของ road movie คือสุดท้ายแล้วตัวละครจะต้องได้ค้นพบตัวเองหรือไม่ก็เกิดการเรียนรู้อะไรบางอย่าง
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
อ่าฮะ
ซึ่งในหนังมันก็พอสมควรนะ
ไม่เกิดเหรอมันเกิดไหมเหรอมันต้องมีโอ้มันอินอยู่นะมันมี moment อยู่มันแบบว่า
คือ รู้ไหม คื อสำหรับเรารู้สึกว่าพลังมันน้อยอ่ะ
อ่าฮะ
มันไม่สัมผัสมันไม่มีผลกระทบรุนแรงกับความรู้สึกของเราไอ้เรื่องของบาดแผลเรื่องอะไรพวกนี้
เป็นเพราะว่า มันเกินไปแล้วอ่ะ
มันเกินไปหมายถึง
พอยมันแบบมัน เล่นเรื่องรุนแรงเกินไปว่ะ
คือถ้าจะเล่นปมแค่นี้นะฮะคือตัวละครสองตัวที่มีปมอะไรผมว่าไม่จำเป็นจะต้องไปทิเบตด้วยซ้ำ
อ่า ครับ อยู่กรุงเทพก็ได้
คือมันอยู่กรุงเทพก็สามารถจะคลี่คลายได้
ก็มาผู้กำกับเขาอยากไปทิเบต <laughs> ไม่ไปทิเบตก็ไม่ได้ไปชัมบาร่าดิ
มันคือมันคือ
เออ
มันเหมือนกับโอเคล่ะมันเหมือนกับการเปลี่ยนสถานที่เพื่อที่จะ
อ่า
เปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนข้างในตัวเองอ่ะ
อ่า คุณจะบอกว่า ทิเบตเสียของ
เออทิเบตเสียของไม่สวย
อ๋อจริงเหรอ
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
คือผมในความรู้สึกผมนะ
อ่ะ
ผมคิดว่า น่าจะมีปัญหาเรื่องภาพอะ
อ่าทำไม
ภาพมันไม่ impress มันไม่ประทับใจ
ภาพ
หลังจากนี้คงต้องเดินเท้าไปแล้วล่ะครับ
ที่ถ่ายออกมาเป็นภาพนิ่งประชาสัมพันธ์กับ
เออ
คงเดินต่อไปไม่ไหวแล้ว
ภาพที่อยู่ในหนังอันไหนสวยกว่ากัน
ภาพนิ่งดิฮะ ผมว่านะคือในภาพ
ก็สวยดีอย่างเงี้ย
สวยเพราะว่าดูมันจืดๆด้วยซ้ำนะช้ำๆอีกต่างหาก
อ่ะฮะ ตัวเรื่องช่วยไม่ได้เหรอพี่นันผมว่าตัวเรื่องมันพอจะช่วยได้นะไอ้เรื่องแบบพอจะมีปมตรงนั้นตรงนี้หน่อยแบบพอหนังไปเรื่อยๆมันค่อยๆคลายปมออกมาทีละนิดทีละนิดเนี่ยมันน่าจะพอช่วยได้นะว่าจะทำให้
คือ อ่า คือมันจงใจไง
เออ ไอเรื่องที่เป็นวิวทิวทัศน์หรืออะไรพวกเนี้ยกลายเป็น
อืม
เรื่องรอง
อ๋อ
อืม
คือ
ไอ้เรื่องโรดมูวี่กลายเป็นเรื่องรอง
ถ้าถาม ถ้าถามผมนะคือถ้าหนังเรื่องนี้ไม่มีสองคนอย่างซันนี่อนันดานี่จบเลยนะ
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
คือจะเป็นหนังที่น่าเบื่อมากแต่ว่าเผอิญว่าสองคนนี้เขามืออาชีพในการแสดงไงเออแล้ว
อ่าฮะ อ่าอ่า
ค่ะ
มันก็ เล่นใหญ่ทั้งสองคนเลยเล่นไอ้โดยเฉพาะอนันดา
อย่างน้อยพระเอกเล่นแต่ตัวเอกเล่นดี
เออตัวเอกเล่นดี
อ้าว
อ่าฮะ
คือไอ้ตัวนี้ต่างหากกลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เราอยู่กับหนังไปเรื่อยๆได้
อ่าฮะอ่าฮะ
อืม
แต่ส่วนของปมของอะไรต่างๆซึ่งค่อยๆคลี่มาคลี่มา
อ่า
แล้วสุดท้ายจริงๆ ตอนเฉลยยิ่งกับดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลด้วยซ้
คุณ แสดงว่าคุณไม่ชอบตอนเฉลย
อ้าว อ้าว
ำคือน้ำหนักมันน้อยอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วมันดูจงใจอ่ะ
แต่
อ๋ออ่าอ่าอ่า
มัน ดูแบบเฮ้ย
เออไอ้นี่เหมือนกันว่ะผมก็ไม่ชอบตอนเฉลยแต่ผมว่าระหว่างทางระหว่างเรื่องเนี่ยมัน
อืม อืม
อ้าว
ไม่เลว ก็ใช้ได้มันก็ดู
เออ คือถ้าเราเอาทฤษฎีของรถมูวี่ไปจับไง
อ่าฮะอ่าฮะ
ค่ะ
มัน
อ๋อถึงบอกไว้ตั้งแต่ตอนการันตีแล้วว่า
จะอ่อนทันทีเลย
โอเคโปรโมทว่ายังไง
อ่า
อีกเรื่องหนึ่งแต่ผมไม่รู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นโรดมูวี่ฉะนั้นแล้วอย่าถ้าเกิดใช้ความรู้สึกว่าเป็นโรดมูวี่เนี่ยมันจะแย่มาก
อืม อืม อืม
อ
เลย
คือ
ืม
ใช่ไหม
เออแต่ลำพังแค่นั้นก็โอเคนะแต่ในความรู้สึกของเราว่าการวิธีการถ่ายทอดหรือนำเสนอของมันเนี่ยมันไม่มีพลัง
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ มีซึ้งมีอินบ้างไหมมันโอ้โหมันพยายามใส่ช็อตซึ้งซึ้งช็อตอินหลายช็อตอยู่
คือมันผมใช้คำว่าจงใจดีกว่า
อ่าฮะอ่าฮะ
อย่างอนันดานี่โอ้โหหนังจงใจให้ตัวละครตัวนี้ bad มากเลยคือเลวแบบกากกากากขละที่สุดอะโดยที่ไม่ค่อยมีที่ว่างให้มันเลยอะ
อ่าอ่า อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
จนกระทั่งเกือบท้ายๆเรื่องเราถึงได้รู้ว่าเออไอ้ตัวละครตัวนี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างนี้นะมันถึง ทำไมคุณถึงกลายเป็นคนอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
อะไรเหตุการณ์อะไรในชีวิตทำให้คุณเป็นคนอย่างเงี้ย
ครับ
เออมันก็มีเหตุผลอยู่แต่ว่ามัน โหกว่าจะมา ช้ามาก
เบื่อไหม
เบื่อความรู้สึกของผมคือเบื่อนะ
ทิเบตไม่ได้ช่วยอะไรได้เลยเหรอ
ที่เบสไม่ช่วยอะไรคือ
เฮ้ยเขามีขี่ม้ามีตลกตลกอะไรตลอดเรื่องนะ
เออ
โอ้
เอางี้
อ่ะ
ผมถามว่าคุณรู้สึกเหมือนผมไหมว่าตัวอย่าง
อืม
กับหนังคนละเรื่องกัน
ใช่ ใช่คือตัวอย่างนี้เหมือนกับจะทำให้มันเป็น comedy นะ
อ่า
ให้มันดูมีความสนุกของเรื่องมากกว่า
อ่าฮะ
ในขณะที่ตัวจริงเนี่ย เออ อืดๆอ่ะ
ตลกไหม
ตลกผมว่าไม่ตลกเท่าไหร่มาเป็นว่า
มาเป็นวักๆนะมาเป็นวักๆนะมาเป็นวักๆไอเรื่องทิเบตล่ะไอเรื่องทิเบตมันพยายามมีวัฒนธรรมมีเรื่อง
เรื่อยๆอ่ะแต่ คือ
ค่ะ
ของ
อ๋อ
บรรยากาศการถ่ายทอดว่าไอการเดินทางไปเนี่ยมันเป็นยังไงเส้นทางการไปทิเบตแต่ละ
อืม ครับ ผมว่ายังน้อยนะในแง่ของการนำเสนอวิถีชีวิตหรือวัฒนธรรมหรือแม้กระทั่งสิ่งแวดล้อมทาง
นะ ครับ
นิเวศทางชุมชนอะไรพวกนี้คือมันไม่มา
อ่าฮะ
มันคล้ายๆกับ โอเคมันอาจจะมีปัญหาในอุปสรรคในการถ่ายทำอะไรหลายอย่างเราเข้าใจแต่
อ่าฮะ ครับ
เชิงเนื้อในของสถานที่แล้วผมว่าเขาเก็บมาได้ไม่เต็มที่อ่ะ
ถ้าเอาเรื่องวิวเรื่องสถานที่นะ
อืม
คือโดยรวมผมก็ชอบแหละแต่ว่า ไอตอนท้ายที่ทิ้วขึ้นไปแล้ว ชัมบาร่าเนี่ย
โผล่ขึ้นมา
แค่เนี้ย
คือเอาบอกคุณจีนเลยหนังเรื่องนี้ผู้กำกับแกไปได้แรงบันดาลใจมาอย่างหนึ่งคือแกอ่านหนังสือเรื่องชัมบาล่านะฮะ
อ่าอ่าอ่า
ผมก็อ่านแล้วไอ้ชัมบาล่าของเชอเกียมตรุงพระซึ่งแกเป็นนักสอนทางความคิดนะฮะเป็นปราชญ์อะไรเนี่ย
อ่าอ่า อ่าฮะ อ่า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  แล้วก็อินใช่ไหม
ก็คือแล้วก็อินแต่ว่าในชัมบาล่าเล่มนั้นเนี่ยโอ้โหพูดไว้แบบลึกซึ้ง
อ่า
แบบ
หนัง
ลุ่มลึกมาก
สามารถถ่ายทอดอะไรที่อยู่ในหนังสือออกมาได้ไหมแนวความคิด
คือ แนวความคิด
คือเขาหยิบมาเรื่องเดียวแหละเขาหยิบมาไอ้ประเด็นเรื่องของ
อืม
การสำนึกผิด
การสำนึกผิดการให้อภัย
อืม
นั่นแหละมันลึกซึ้ง ได้เสี้ยวของหนังสือบ้างไหม
คือชัมบาล่าจริงๆในแง่ของหนังสือมันพูดถึงเรื่องของนักรบ นักรบบนดินแดนศักดิ์สิทธิ์
อ่าฮะ
ค่ะ
นะที่ จะทำยังไงเพื่อจะให้ตัวเองนี่ดำรงอยู่อย่างสงบและสันติอ่ะ
อ่าฮะ
อืม
แต่ในเรื่องนี้มันก็มีกลิ่นอายอยู่นิดนึงคือ ในแง่ที่ว่าตัวเอกมันเคยทำอะไรมาแล้วข้างในของมันนี่มีปัญหา
ครับ ครับ
มันก็
อืม
เป็นเพราะกำกับเรื่องแรก
ใช้ อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าคือผมว่ามีโอกาสที่จะเติบโตได้เยอะเลย
อ่ะอย่างน้อยๆเรามองถ้าเรามองอย่างนี้ล่ะถ้าเรามองว่า
อืม
อย่างน้อยชัมบาร่าเป็น หนังที่ไม่ได้ play safe เว้ย
อ่า
ค่ะ
เราพยายามเล่าในสิ่งที่ผู้กำกับเองเชื่อจริงๆว่าเราอยากจะนำเสนอ
ครับ อืม อ่า
โดยไม่ได้มองก่อนว่าเฮ้ยอย่างนี้ถึงจะขายได้อย่างนี้ถึงจะขายได้
อ่า อืม
อย่างนี้มันน่าชื่นชมไหม
ก็น่าชื่นชมอยู่คือในแง่นั้นนะฮะแต่คือแต่การใช้นักแสดงอย่างอนันดาก็
อ่ะฮะ ก็ถือว่าเป็นการสร้างจุดขายอยู่
<laughs> เออ แต่ไม่ได้ worry ในจุดนั้นอยู่แล้วผม
อ่าฮะ
ไม่ได้คิดมากอืม
แต่อย่างน้อยนักแสด